รีวิวเต็นท์หลังคางบไม่เกิน 30,000 บาท สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาติดเต็นท์หลังคานะครับด้วยงบไม่เกิน 30,000 บาท ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านแล้วนะครับกำลังเซตเตรียมอุปกรณ์ขึ้นติดตั้งครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่ามีอะไรบ้าง ได้นะ และนี่คือบรรยากาศของทางร้านเขานะครับโอ้โหนี่รถพี่เหรอครับ โอ้โหโคตรเท่
รถลุยโดยเฉพาะเลย
ลุยโดยเฉพาะเลย
นะ
นี่เขาก็เตรียมการติดตั้งแบบนี้นะครับ
ครับ
เขาก็จะแพ็คกล่องมาอย่างดีแบบนี้เลยนะครับ
โอ้เอาละ ครับผมยอดเลย
แกะกล่องออกมาเขาก็จะมีสลักล็อกไว้แบบนี้นะครับ 4 มุมนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีตีนตุ๊กแก
แกะ
เราก็ต้องแกะออกมาก่อน
120
นี่104
104ครับ
120
120คูณ2ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องกางออกนะ
ใช่
120คูณ2เป็น
240
2 เมตร40
ครับใช่
ยาว2 เมตร40กับกว้างเมตร40
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวลุงเขากำลังพาไปดูตัวอย่างในการติดตั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกับที่เราซื้อมาติดหลังคารถของเราเลย นี่จะเป็นรถลากที่เขาใช้ลากกับรถกระบะเขานะครับ
โอ้โหอันนี้เขาต่อพ่วงเป็นคล้ายๆรถบ้านเลยนะครับแล้วก็เอารถกระบะมาเสียบแล้วก็ลากไปได้เลย นี่แล้วเขาก็ทำ บันไดปีนขึ้น โคตรเท่
โอเค ตอนนี้ก็กางได้แล้วครับ แกะทั้ง4มุมแล้วก็กางออกมาแบบนี้เลยครับ ดูขนาดมันใหญ่เหมือนกันนะ เคยเห็นแต่ในรูปภาพไม่คิดว่ามันจะแบบของจริงจะใหญ่ขนาดนี้
ครับ นี่ไงเธอบอก
ที่นอน
เฮ้ยโอเคนะ
นี่ใบคุม
ครับ
เราเสร็จนี้ว่าอันนี้คุมที
อืม
นี่บันได
ครับ ด้านนู้นอะไร
นี่บันได
บันได
นี่คานครับ
คาน นี่เป็นการเทสฟูกนอนครั้งแรกอะ ดูความนิ่ม โอ้ มันเหมือน มีความรู้สึกเหมือนฟองน้ำลองเทสนะ ไงวะ ร้อน อันนี้เขาก็จะมีรูมาให้เลยใช่ไหมแล้วไม่ต้องเจาะอะไรมันนะก็คือหมายถึงว่าเราก็เอาน็อตเสียบเข้าไปจากด้านในได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใส่เลย ครับครับผม
ครับ
มือกล้องหลับไปแล้วมือกล้อง <laughs> ง่วง ตรงรูตรงครับ ไปตรงรู
นี่เขาก็ทำการยึดรางเข้ากับ
ครับ
รูน็อต
ใช่ ครับผม
ที่เราเสียบออกมาเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
โอ้โหดูความ professional ของการขันน็อตของพี่เขา นี่เป็นการยึดรางเข้ากับตัวเต็นท์นะครับ จากรูน็อตที่เราแทงออกมาในตอนแรก
นี่ยึดเสร็จแล้วนะหนึ่งคาน
ใช่
ทั้งหนึ่งคานเนี่ยเดี๋ยว <laughs> อันนี้มีทั้งหมดกี่คานครับสี่ป่ะฮะใช่ไหม
มีแค่สอง
อ๋อสองเหรอฮะ
แค่สองก็เหลือมาก
อ๋อ นะครับ
แข็งมาก มันมีบนรถอีกสองครับ
จะมีบนรถอีกสองใช่ไหมครับ
อ๋อ คานยึดเต็นท์2คาน แล้วก็มียึดกับตัวรถอีก2คานครับ ติดเสร็จไปแล้ว1 คานนะครับ
เข้าไป
ตอนนี้ก็กำลังหารูน็อตคานที่2อยู่ครับ
กลางกลางเลยนะ
ได้ตำแหน่งคานที่2แล้วนะครับ
ตัวนี้มันรองรับน้ำหนักสูงสุดได้เท่าไหร่ครับ
ได้300ครับ
300 กิโล พี่ลองเอาไปลุยฝนมายัง
ผมใช้มา6 ปีแล้ว
แล้วฮะ เป็นไงบ้างโดนพายุหนักๆบ้างไหม
ปกติอะครับเพราะมันเป็นโครงอลูมิเนียมมันกันได้อยู่แล้วครับ
ครับ ออกกันน้ำอยู่แล้ว
กันพวกลม
ครับ
ส่วนผ้ามันก็หนาอยู่แล้วเราก็มีเคลือบกันน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็กันได้อยู่แล้วครับ
ครับงั้นมันมีน้ำซึมเข้าเต็นท์อะไรอย่างงี้ไหม
ถ้าซึมอยู่ที่อายุการใช้งานครับ
ครับ
แต่พวกเรื่องซึมมันมีบ้างอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีวิธีแก้อยู่ครับ
ครับ
เพราะมันพวกนี้มันเป็นด้ายที่เย็บร้อยกันกับตัวผ้าอีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อ ครับ
เพราะนั้นมันจะมีรูของตัวด้ายเนี่ยที่มันร้อยเข้าไป
อ๋อ ครับ
เพราะนั้นมันก็จะมีบ้างในจังหวะที่
และไอ้ผ้าตัวที่คลุมเนี่ยครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ไหม หมายถึงว่าสั่งมาเปลี่ยนเนี้ย
ยังไม่มีใครทำกันนะ
นะฮะ แต่มันเปลี่ยนได้ใช่ไหมพูดถึง
อันนี้เดี๋ยวต้องเพราะว่าต้องสั่งพิเศษออกมาแล้วครับเพราะว่าชิ้นอย่างนี้ยังไม่มีใครเคย
นะครับ อืม
นี่เริ่ม mark จุดคานจับหัวเก๋งแล้วนะครับ
น้องขออนุญาตเปิดตัวน้องหน่อย
ครับผมครับไปเลย
เปิดยังอ่ะ
ยัง
เอาเปิดด้วย
ไม่เลย
ครับวางไปเลย
ตรงไหน
พอได้ตำแหน่งเราก็เอาคานยึดกับตัวรถนะครับ แบบนี้จะเป็นแบบที่ไม่เจาะกับตัวรถครับ โครงหลังคานะครับ ส่วนที่เป็นขอบประตูทั้งสองข้างตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดของตัวรถนะครับ
อะไรพอ
เขาก็จะมีขาเกี่ยวขอบประตูแบบนี้นะครับ
ลงแมวลงแมว
ก็ต้องขันให้ขอบยางและตัวขาเกี่ยวให้ยึดกับตัวรถให้แน่นที่สุดนะครับ
ถอยหลังให้ด้วย
ด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังแหละ
นี่ก่อนนี่ก่อน
เสร็จแล้วนะครับ คานยึดหัวเก๋ง ตัวนี้ก็อยู่ที่ 3,000 บาทครับ ติดตั้งฟรีครับ ติดตั้งที่หน้าร้านได้เลย
อ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นเอาขึ้นมาถึง
นี่ไง อ๋อมีสองด้านใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
เขาใช้ตัวน็อตนะครับ สไลด์เข้ามาตรงนี้ 2 จุด แล้วก็เดี๋ยวจะให้เอาเหล็กเนี่ยอยู่ระหว่างตรงกลางนะ เห็นตรงนี้ไหม เดี๋ยวเราก็ยกตรงนี้ขึ้น แล้วก็ให้เหล็กอยู่ระหว่างตรงกลาง แล้วก็น็อตให้มันล็อก ให้2ตัวเนี้ย ล็อกกับคานตัวนี้
ขอคนก่อนพูดร้อนนะเนี่ย
อืม หลังจากตัวเต็นท์ยึดกับหลังคาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการใส่บันได ให้ติดอยู่ด้านใต้ท้องเต็นท์แบบนี้ครับ นี่จะเป็นซิปใช้รูดผ้าใบนะครับ อันนี้จะเป็นหัวซิปครับไว้ยึดติดกับผ้าใบนะครับ เราติด 3 ด้านครับ ด้านหลัง ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างครับ
ก่อน
ปลดล็อกสาย
ใช่มันล็อกสายแล้วเราก็ดึงสายลงมา
ครับปลดล็อกตรงนี้ ตอนแรกมันล็อกไงครับ ลองล็อกให้ผมดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวจะล็อกตอนปิด
โอเคครับ
เสร็จแล้วเราก็ตอนนี้ใช่ปะครับเราก็รูดซิปเพื่อเอาผ้าใบสีดำออก
ครับ
ครับแต่ว่าผ้าใบสีดำมันจะมาคาอยู่เนี่ยครับเราก็ดึงออกก็ได้หรือว่าจะให้คาแบบนี้ก็ได้
ก็คือ ครับ
เสร็จแล้วเราก็ปลดด้านข้างครับสองฝั่ง
กดด้านข้าง
ใช่ ตัวนี้ใช่ครับสองฝั่ง
กดนี่กดสอง
ใช่ปลดสองฝั่งแล้วเราก็ บันไดจะเป็นตัวล็อกนะครับ
ไปบังดิ
ล็อก ล็อก ออก
ฝั่งซ้ายไม่ใช่เหรอครับบันได
ใช่ครับถูกแล้วครับ อันนี้เวลาถ้ามันมีสายมาคั่นอยู่มันก็จะล็อกไม่ได้นะ
ครับ
ตัวบันไดมันก็ไม่เลื่อนต้องแบบนี้ข้างหลัง
ครับ
แต่แค่นี้มันจะขวาง
ครับ แล้วก็คือดึงไปฝั่งโน้น
ใช่ บันไดเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ อันนี้เราควรถือครับ เราก็ปล่อย ก็ได้ มันก็เยอะ เสร็จแล้วเราก็ปรับ
ให้มันได้ระดับกันใช่ไหม โอเค
เราก็ต้องโล่ง
อืม
นี่นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ทางร้านนะครับพี่ไก่เขาก็จะสอนวิธีกางเต็นท์นะครับ ให้เราได้ลองกางกันแบบนี้เลย ทำไมพี่เขาทำดูง่ายจังเลย
ส่วนจะมีที่เก็บไหม
อ๋อนั่นคือดูดาวใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเราจะดูเราต้องเปิดด้านบนออกก่อนอีกชิ้นหนึ่ง
เหรอครับ
อันนี้เปิด
อืม
เราต้องเปิด
จาก
จากตรงไหนข้างนอกหรือข้างใน
นอก
ข้างในดิ ก็มีซิปข้างในน่ะ
เหรอ
อืม อืม
อ๋อโอเค I see นี่ครับติดตั้งเสร็จแล้วครับ เฉพาะตัวเต็นท์นะฮะ22,500 ถ้าติดที่ร้านก็คือติดตั้งฟรีเลยครับ สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับเป็นค่าเต็นท์อยู่ 22,500 บาทนะครับและเป็นคันจับอีก 3,000 บาท รวมเป็น 25,500 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อไปติดตั้งเอง สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างไว้ได้เลย ผมแนบลิงก์ไว้ให้แล้ว หรืออยากจะไปติดตั้งที่ร้านเองก็สามารถทักหาพี่ไก่จากทางแฟนเพจได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับทางร้านเขาก็ได้สอนวิธีการกางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยนะครับวันพรุ่งนี้เราจะไปทดลองกางกันจริงๆที่อุทัยธานีหมู่บ้านหุบป่าตาดนะครับและจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูด้วยว่าวิธีการเก็บเต็นท์เนี่ยมันจะมีความยากง่ายขนาดไหนวันพรุ่งนี้ไปดูกันครับ มาแล้วก่อนหน้านี้นะครับทางร้านก็สอนวิธีการ กางเต็นท์กันไปแล้วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่อุทัยธานีครับหุบป่าตาดเราจะมาทดสอบการเก็บเต็นท์กันบ้างนะครับว่าจะมีความยากง่ายขนาดไหน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูก่อนเก็บเต็นท์นะครับว่าภายใน จะสวยแค่ไหน นี่ วิวยังสวยเลย ฟูกนอนก็นุ่มมากเลยครับเดี๋ยวนี้ครับ เนี่ย อากาศดีมากลมคือแบบเข้าทางข้างหน้าข้างๆข้างหลังเข้าทุกทิศเลย เย็นมากครับ
นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องปรุงก่อน
ลองมัน
โอเค เป็นอันเก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจเต็นท์หลังคา ผมแนบลิงก์ไว้ให้สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการเดินทางแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ที่นี่ชื่อบ้านลานวิวนะครับ เป็นที่พักและลานกางเต็นท์นะฮะเบอร์โทรศัพท์ก็มี2เบอร์นี้เลย ด้านหน้านะฮะก็จะมี ร้าน ขายของ ทั่วไปนะครับสำหรับ การพัก ค้างคืน มีน้ำแข็งนะ
ตอนนี้น้ำแข็งมัน <laughs> จำไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วก็
ที่นี่หุบป่าตาดอุทัยธานีสำหรับทริปนี้ Enjoy ครับ